สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน
คลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักสิบบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขดับ สาม เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลัง ผมจะบวกให้เพื่อนๆดูเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สามบวกด้วยแถวที่สี่ บวกได้แถวที่ห้า บวกได้แถวที่หก และบวกได้แถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับหลักสิบปักหลักสิบบนนะครับ เรามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก พฤษภาคมปี หกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี หกสอง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า ก็จะได้เลขดับเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสอง หก เก้าไม่ตรงกับสองนะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง สำหรับงวดที่สองเราได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหก หนึ่ง สี่ไม่ตรงกับหกนะครับ ดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สามได้เลขดับปักหลักสิบบนคือศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้า ห้า ศูนย์ไม่ตรงกับห้านะครับ ดับเป็นงวดที่สาม สำหรับงวดที่สี่ แปดไม่ตรงกับสี่นะครับ งวดที่ห้า สี่ไม่ตรงกับหก ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆดูเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ แถวเดียวกันฝั่งซ้ายสีน้ำตาลจะต้องไม่ตรงกับฝั่งขวาสีเขียวนะครับ ถึงจะเป็นเลขดับ เช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสาม ถึงงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่สิบสามได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสอง สาม แปดไม่ตรงกับสองนะครับ งวดที่สิบสี่ สี่ไม่ตรงกับสอง งวดที่สิบห้า เก้าไม่ตรงกับสอง ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้า ศูนย์ไม่ตรงกับห้า งวดที่ยี่สิบหก สี่ไม่ตรงกับแปด หนึ่งไม่ตรงกับเก้า หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด งวดที่สามสิบเจ็ด ห้าไม่ตรงกับสอง งวดที่สามสิบแปด สามไม่ตรงกับเก้า ดับติดต่อกันทุกงวดเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบเก้า งวดที่ สี่สิบเก้า สี่ ไม่ตรงกับหนึ่ง งวดที่ ห้าสิบ ศูนย์ ไม่ตรงกับสอง มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้าแปด ศูนย์ไม่ตรงกับห้านะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่ผ่านมาคืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์เป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสอง ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสองนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาแนะนำค่ะ นี่เลยบูมคอลลาเจนพลัสค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมค่ะ มีส่วนประกอบที่สำคัญถึง สามสิบหก ชนิดเลยนะคะ เรียกได้ว่าช่วยบำรุงผิวเล็บผมของเรานะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ออร่าด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยุคนี้ที่โควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ ตัวนี้เขามีส่วนผสมสำคัญก็คือแอสตาแซนทินซึ่งอยู่ในสาหร่ายแดงนะคะ มีวิตามินซีสูงถึง หกพัน เท่า โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าดื่มตัวนี้นะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราจากภายในสู่ภายนอกนะคะ แล้วก็ผิวสวยอีกต่างหากนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจอยากจะมีผิวสวย แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรานะคะ แนะนำให้ดื่มบูมคอลลาเจนพลัสตัวนี้เลยค่ะ
ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หก บวกด้วยแถวที่เก้า สามครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบสี่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสอง สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ด เป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสอง หก ศูนย์ไม่ตรงกับสองนะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง สำหรับงวดที่สองเราได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขสองผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหก หนึ่ง สองไม่ตรงกับหกนะครับดับเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดที่สามเราได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้า ห้า สี่ไม่ตรงกับห้านะครับดับเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ หกก็ไม่ตรงกับสี่ งวดที่ห้า สองไม่ตรงกับหก เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่สิบสามเลขดับปักหลักสิบบนคือเลขศูนย์เลขท้ายสองตัวบนออกสอง สาม ศูนย์ไม่ตรงกับสอง งวดที่สิบสี่ เจ็ดไม่ตรงกับสอง งวดที่สิบห้า หกไม่ตรงกับสอง ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้า เก้าไม่ตรงกับห้า งวดที่ยี่สิบหก ศูนย์ไม่ตรงกับแปด หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงงวดที่สี่สิบแปด งวดที่สามสิบเจ็ด ศูนย์ไม่ตรงกับสอง งวดที่สามสิบแปด หนึ่งไม่ตรงกับเก้า งวดที่สามสิบเก้า หนึ่งไม่ตรงกับศูนย์ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า งวดที่สี่สิบเก้า หกไม่ตรงกับหนึ่ง งวดที่ห้าสิบ เจ็ดไม่ตรงกับสอง ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ เป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดที่ผ่านมาออกห้าแปด ศูนย์ไม่ตรงกับห้านะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ที่ผ่านมา แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ดังนั้นสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำที่หนึ่งเอ้ยโทษนะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสี่นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
บูมคอลลาเจนพลัสตัวช่วยในการแก้ปัญหาผิวแห้งกร้าน ผื่น สิว ริ้วรอย และจุดด่างดำ ง่ายๆ เพียงฉีกซอง แล้วชง ดื่ม อืม ไม่ว่าคุณจะมีสีผิวเฉดไหนๆ ก็มีผิวสุขภาพดีได้ พร้อมเปล่งประกายในแบบของตัวเอง ผิวอิ่มน้ำ เรียบเนียน นุ่ม ชุ่มชื้น ว้าว ผิวเด้งดึง กระชับ เต่งตึง สวยจัง สวยได้ทุกเฉดผิว เฉดไหนก็ได้ ภายในต้องดี บูมคอลลาเจนพลัส คอลลาเจนยอดขายอันดับหนึ่ง จาก The Icon Group
ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่เจ็ดบวกกันสองครั้ง บวกได้แถวที่สิบสาม สองครั้ง และบวกได้แถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสอง ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสอง หก สี่ไม่ตรงกับสองนะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง สำหรับงวดที่สองเราได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนหก หนึ่ง ห้าไม่ตรงกับหกนะครับดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม ได้เลขดับหนึ่งเลขท้ายสองตัวบนออกห้า ห้า หนึ่งไม่ตรงกับห้างวดที่สี่ หกไม่ตรงกับสี่ งวดที่ห้า สี่ไม่ตรงกับหก เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ ฝั่งซ้ายสีน้ำตาลจะต้องไม่ตรงกับฝั่งขวาสีเขียวนะครับถึงจะเป็นเลขดับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่สิบสามได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสอง สาม สี่ไม่ตรงกับสองนะครับดับเป็นงวดที่สิบสาม งวดที่สิบสี่ แปดไม่ตรงกับสอง งวดที่สิบห้า สี่ไม่ตรงกับสอง เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้า สี่ไม่ตรงกับห้างวดที่ยี่สิบหก เก้าไม่ตรงกับแปด งวดที่ยี่สิบเจ็ด สี่ไม่ตรงกับเก้า หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงงวดที่สี่สิบแปด งวดที่สามสิบเจ็ด แปดไม่ตรงกับสอง งวดที่สามสิบแปด หนึ่งไม่ตรงกับเก้า ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบเก้า งวดที่ สี่สิบเก้า สี่ ไม่ตรงกับหนึ่ง งวดที่ ห้าสิบ เจ็ด ไม่ตรงกับสอง งวดที่ ห้าสิบเอ็ด สาม ไม่ตรงกับหก มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดที่ผ่านมาออกห้าแปด สี่ไม่ตรงกับห้านะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้ เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ที่ผ่านมา สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ดังนั้นสูตรที่สามนี้ เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขเก้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักสิบบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ